นี่ครับผมหมูผัด น้ำมันงาวุ้นเส้น โอเค ต้มนี้ด้วย หมูหมักไข่ไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวลองชิมหมูผัดน้ำมันงาหน่อยสิใช้ได้ไหมก่อนที่จะให้คุณโบไปกิน ข้าวพร้อม ขอลองชิมหมูผัดน้ำมันงาหน่อย ผัดง่ายๆแต่อร่อยแน่ น้ำจิ้มซีฟู้ดทำทีก็กินได้นาน ต้องบอกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วอร่อยมากเพราะว่าทำจากใจอืม ไม่ได้ทำจากมือหรอกครับ <laughs> มาฮะเพื่อนๆ ขออนุญาตรับทานอาหารมื้อนี้ครับผมขออนุญาตชิมครับ อืม หอมน้ำมันงา ผ่าน เทผ่านแล้วตักเลย นี่นะมีวุ้นเส้นนึบๆด้วย หอมน้ำมันงามาก โอ้ มามีบอกว่าให้ราดไปเลยไม่ใช่ราดลี มุกอะไรต้องเป็นมุกแน่ไม่ใช่เปลือกหอยแฮ่ ให้มามีไปเลยแล้วผัดใหม่เขาได้กินของอร่อยเช้าๆ แต่งหน้าตึงไอ้หนูเตรียมของให้แม่ ไอ้หนูเตรียมของให้แม่ไอ้หนู ตักต้มไปซดน้ำด้วยเต้าหู้ดาวของใหม่ครับผม นี่เอาหมูในต้มไปด้วยไม่อ้วนตอนนี้จะอ้วนวันไหน เพราะนี่คือของดีหมูหมักไข่หนึ่งคืน ราดเลยไม่ใช่ราดลี เรียบร้อย ข้าวให้มันหมีไปลูกอ่ะ
ขอบคุณครับ
เออเก่งมาก ไปเร็วลูกส่งหมามิหมามิลูกเออวางนมก่อนไหม ไปเลยไปไปไปส่งหมามินะเสร็จแล้วก็กลับเข้ามานะ เออไปไปโอ้ ขับรถได้ดีค่ะ ไม่ลืมอะไรนะโอเคจ้ะ ระวังฝนตก อีกแล้วนะอีกแล้วนะไปส่งหมามีลองลูกทำไมไม่กือกืออะไรอ่ะเอาเอาเอา ทำไงก่อนเนี่ย เออมา ไป ไปแล้วอ่ะเข้าไป ทำแบบนี้กินได้หลายวัน เยี่ยมบาย